เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชินี ราชเปรมปรีเทิดไท้พระมิ่งขวัญ พระเกียรติก้องเกริกฟ้าคู่ราชัน งามตระการเคียงขัตติยไทย ขออัญเชิญพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้ว ทรงคลาดแคล้วภัยพานทุกกาลสมัย ร้อยรวมใจทั่วหล้าประชาไทย ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางบุญวันดีวุ่นซิ้ว ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต
สมเด็จพระราชินีศรีสง่า พระบุญญายิ่งใหญ่ปกไทยผอง พระคู่ราชองค์จักรีที่เรืองรอง พระคือทองนพคุณอุ่นฤทัย สมเด็จทรงเจริญพระชันษา เกษมสันทุกทิวาราตรีสมัย พระชนมายุลุหมื่นไซ ถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านาวาตรีหญิงโนสมาหลีเสนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา
น้อมบุญน้อมมนัสอัญชลี บรมราชินีร่มบุญอุ่นเกศา เทียมฟ้าสง่ามั่นพระเมตตา เคียงราชาเคียงพสกปกเกศไทย เฉลิมล่าเฉลิมศรีเฉลิมพระชน ถวายมิ่งมงคลเกษมสาร 3 มิถุนาการเฉลิมพระชนมวาร นิรันดร์การขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางบุษบาบุญยลักษณ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่ และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่
เฉลิมพระชนมพรรษา มหาสมัย ขอเทิดไท้ราชินีศรีสยาม เหล่าทวยราษฎร์ทั้งผองสองพระนาม ทั่วเขตคามเฉลิมชัยถวายพระพร ทรงเป็นเอกนารีจักกีนาถ ทรงเคียงคู่ภูวนาถมหิศร สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาเอื้ออาทร ประสบนิกรสุขชีวีสวัสดิ์ชัย ทะประสงค์จำนงใดให้สลิด เทพประสิทธิ์พิพิธพร บวรสมัย ทรงเกษมสลานพระหฤทัย ประนมกร น้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยยุทธเตชะกุลปานี ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลจังหวัดสมุทรสาคร ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมประจำศาลแขวงภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้ราชินีศรีสยาม เหล่าทวยราชทั้งผองสองพระนาม ทั่วเขตคามเฉลิมชัยถวายพระพร ทรงเป็นเอกนารีจักรีนาถ ทรงเคียงคู่ภูวนาถมหิศร สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาเอื้ออาทร พสกนิกรสุขชีวาสวัสดิ์ชัย ถ้าประสงค์จำนงใดให้สลิด เทพประสิทธิ์พิพิธพรบวรสมัย ทรงเกษมสรานพระหฤทัย ประนมกรน้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายไพโรจน์สุวรรณรัตน์ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงกระบี่ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในศาลแขวงกระบี่
เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้ราชินีศรีสยาม เหล่าทวยราษฎร์ทั้งผองซ้องพระนาม ทั่วเขตคามเฉลิมชัยถวายพระพร ทรงเป็นเอกนาลีจักรีนาถ ทรงเคียงคู่ภูวนาถมหิศร สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาเอื้ออาทร พระสกนิกรสุขชีวาสวัสดิ์ชัย ทะประสงค์จำนงใดให้สลิด เทพประสิทธิ์พิพิธพรบวรสมัย ทรงเกษมสลานพระหฤทัย ประนมกรน้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายไพฑูรย์โชติชัยพงศ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต พร้อมผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
3 มิถุนารวมใจไทยทั้งชาติ เหล่าทวยราษฎร์เฉลิมชนมพรรษา แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา งามสง่าปรากฏอยู่คู่รัชกาล ขอทรงเป็นมิ่งขวัญบัลลังก์แก้ว พระเกียรติแพร้วเพลิดไกลแผ่ไพศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหิทธิคุณหนุนบันดาล เหล่าข้าราชการศาลน้อมใจกายถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชาตรีสุชาชาติ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแพ่งมีนบุรี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลยุติธรรมในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายลือชายอดล้ำ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม คณะผู้พิพากษาสมทบ และคณะผู้ประนีประนอมคดีครอบครัว ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่
สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย สิริน้อมสวัสดิ์ชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิกรมโกมลตรี อัยการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายอัยการในจังหวัดภูเก็ต
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิละน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายมนูธรรมเหล่าสกุล อัยการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายอัยการในจังหวัดพังงา
สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย สิริน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวัลลภแสงทับทอง อัยการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงกระบี่ อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือตามกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดกระบี่
ศุภฤกษ์เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระราชินีจักรีสมัย 3 มิถุนาทวยราษฎร์ถวายพระพรชัย ขอทรงสำราญพระราชหฤทัยยิ่งยืนนาน ขออัญเชิญเทพทั่วทิสานุทิศ อำนวยจตุรพิธพรสืบสุขสาร ปราศจากเพศภัยทุกประการ ตราบจิรัฐิกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางสาวสิรินธรพัฒนาอิทธิกุล อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
พระมิ่งขวัญชั้นฟ้าประชาไทย เฉลิมพระชนมงคลชัย หัวใจสยาม ปวงเหล่าราชแซ่ซ้อง ฉลองพระนาม ทุกเขตคามถวายสัตย์สวัสดิ์ชัย องค์มหาราชินีสุธิดา พระบารมีมิ่งฟ้าโสภาสมัย ขอพระองค์ทรงสราญพระหฤทัย ประนดน้อมรวมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสราวุธสุขแก้ว อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงภูเก็ต พร้อมด้วยพนักงานอัยการ ข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคดีศาลแขวงภูเก็ต
สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อม สวัสดิ์ชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอรพิน อาชีวสุข ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต
ราชสมภพคำรบนบราชินี น้อมเกสีทุกเหล่าชนมงคลสมัย ราชกิจทรงสืบสานชื่นบานไทย คู่ภูวนัยทรงเกื้อโอบเอื้อนิกร พระเมตตาการุณบุญบำเพ็ญ ประจักษ์เห็นพักราชาพระอดิศร เทพอารักษ์ปกพิทักษ์ประทานพร ประนมกรทั่วล่าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุขสันต์ปัสสระเอ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดภูเก็ต ข้าราชการเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดภูเก็ต
สมเด็จพระนางเจ้าปกเกล้าสยาม เทิดพระนามน้อมประนตบทศรี เอกอุดมพระบรมราชินี เป็นคู่บุญบารมีจักรีวงศ์ ทรงงามองค์งามหทัยอำไพพันธ์ งามดุจจันทร์แจ่มฟ้าธราดล ขอน้อมถวายพระพรยิ่งมิ่งมงคล ทรงพระชนวิวัฒนาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายกฤษณะทิพยจันทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเรือนจำจังหวัดภูเก็ต
องค์สมเด็จพระบรมราชินี เอกอนงค์วงศ์จักรีพระมิ่งขวัญ คือนางแก้วคู่บารมีองค์ราชัน งามเฉิดฉันเป็นศรีสง่าพไทยไทย สุภวาระมงคลเฉลิมพระชน ขอเทพไทยบันดาลดลพระวัดสา ถวายพระพรอวยสวัสดิ์วัฒนา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนฤมลศรีสัจจัง คลังจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการ สังกัดกระทรวงการคลังในจังหวัดภูเก็ต
สมเด็จพระนางเจ้าปกเกล้าสยาม เทิดพระนามน้อมปนตบทศรี เอกอุดมพระบรมราชินี เป็นคู่บุญบารมีจักรีวงศ์ ทรงงามองค์งามหทัยอำไพพรรณ งามดุจจันทร์แจ่มฟ้าธราดล ขอน้อมถวายพระพรยิ่งมิ่งมงคล ทรงพระชนวิวัฒนาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวประภัยพุกงาม สถิติจังหวัดพังงา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในจังหวัดพังงา
สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐริกาส่งศรีบุญสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต
คู่บุญญา จอมกษัตริย์ขัตติยราช ทรงเปรื่องปราดปีชาประจักษ์สมัย ทรงงานเพื่อเกื้อกูลไพบูลย์ไทย นบเทิบไทยเมตตาคุณอุ่นดวงมาร 3 มิถุนายนมงคลสมัย ประสบไทยปรีเปรมเกษมสาร น้อมถวายพระพรสุนทรการ ชนมายุยืนนานมั่นทวี พระบรมราชินีศรีสง่า มิ่งขวัญล่าประชาไทยในทุกที่ ราชร่มเย็นด้วยบุญญาบารมี ทุกนาทีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวีรศักดิ์หล่อทองคำ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภรักษ์ดำรงเชื้อ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย จิระน้อมสวัสดิ์ชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชวนนท์ อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา
เฉลิมพระชนมพรรษา ราชินีสยาม มงคลยามเทพประสิทธิ์ วิสิตศรี ทวยราชสองเกิดก้องร่าพระราชินี ทนทวีพระเมตตา ประชาปวงไทย เชิญทวยเทพปกรักษาองค์ราชินี สิริทวีพิบูลสวัสดิ์นิรัตติใส ทรงพระเจริญเคียงดำรงพระทรงชัย น้อมดวงใจ นบวันทา ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางจันทวีระงับพาน ผู้จัดการฝ่ายการพยาบาล พร้อมคณะแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัตติใส เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกร เฉลิมพระนามเฉลิมชัยถวายพระพร เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่สองเกียรติก้องไกร พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประธานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุพิญญาชัยการ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมนักเรียน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูโรงเรียนวิทยาสาธิต